สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับขอต้อนรับสู่รายการเจาะใจครับในคืนนี้ของรายการเจาะใจแขกรับเชิญของเราเป็นคนคุ้นเคยกับรายการนี้เองนะครับกว่า 10 ปีที่เขาโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงในฐานะนักแสดงฐานะดีเจฐานะพิธีกรและฐานะพิธีกรของรายการเจาะใจด้วยในอดีตนะครับ วันนี้รายการของเขาเองได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลรายการทอล์กโชว์ยอดเยี่ยมของ Asian Television Award ที่ประเทศสิงคโปร์เมื่อปีที่แล้วและตัวเขาเองในปีที่แล้วก็ได้รับรางวัลเป็นพิธีกรแห่งปีของรางวัล Nine Entertain Award ครับวันนี้รายการเจาะใจจะได้ต้อนรับน้องเปอร์สุวิกรมอมรนันท์ครับ
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับน้องเปอร์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
น้องเปอร์เคยมาเป็นแขกให้ผมสัมภาษณ์แบบนี้เป็นแขกของเจาะใจนะก่อนจะเป็นพิธีกร
ครับ ครับ
ประมาณสักกี่ปี
โอ้โห10 11 ปี 10 11 ปีได้แล้ว
Final Score ผ่านไหมน้องๆรู้จักภาพยนตร์ Final Score ไหมครับเป็นภาพยนตร์กึ่งเรียลิตี้ที่ นำเสนอเด็กมัธยมที่กำลังจะเข้าสู่ด่าน Entrance
ใช่ครับ
และนั่นคือจุดเริ่มต้นของเรา
ตอนนั้นมากับคุณแม่ด้วยครับ
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่คุณแม่ยังพามาอยู่เลย
แม่มาเล่าว่าดื้อยังไงบ้างส่วนลูกมาเล่าว่าไม่ดื้อยังไงบ้าง
ใช่ใช่ <laughs>
โอเควันนี้ได้คุยกันอีกหลายๆงานใหม่ๆที่มีความเปลี่ยนแปลงในเวลา10 ปีของน้องเปอร์
ครับ
เชิญนั่งครับ
ครับ
10 ปีแล้วเนาะแป๊บเดียวเองเนาะ
10 ปีครับพี่
คือตอนนั้นเริ่มต้นเป็นที่รู้จักเลยคือคนรู้จักน้องเปอร์จากภาพยนตร์ก่อน
ใช่ครับ
ตอนนั้นคุณอยากเป็นพิธีกรเลยปะ
ยังครับตอนนั้นก็ตั้งเป้าก็คือว่าเรา entrance เข้าคณะวิศวะ
วิศวะ
เพราะอยากเป็นวิศวกรแบบคุณพ่อ
ครับ
แต่ในทางกลับกันก็คือว่าพอเรามี Final Score ออกไปแล้วเริ่มเป็นที่รู้จักเขาก็ชวนให้ไปทำนู่นทำนี่ทำนั่นหลายๆอย่างในวงการบันเทิง
ฮะ
เริ่มจากรายการวิทยุสุดท้ายก็มาค้นพบว่าจริงๆแล้วสิ่งที่ชอบทำก็คือพิธีกรเพราะว่าถ้ามองย้อนกลับไปในตอนที่เป็นเด็กนะครับ
ครับ
ก็เป็นคนที่อยากจะ ศึกษาเรียนรู้อะไรใหม่ๆ สมมติวันนี้ถ่ายรายการเกี่ยวเรื่องของการต่อยมวย
อืม
ผมก็จะต้องไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องมวยแต่ว่าไม่ได้เป็นไปเรียนรู้ลึกอย่างแท้จริงรู้ประมาณนึง
อืม ครับ
เพื่อที่จะเล่าสู่คุณผู้ชมได้
ส่วนหนึ่งที่ท่านผู้ชมคงจะพอเห็นบุคลิกเขาแหละแต่ผมเนี่ยเห็นแบบเยอะหน่อย
ครับ
เขาเป็นคนขี้สงสัยมากแล้วเขาเป็นคน
ครับ
ไม่รังเกียจที่จะหาความรู้คุณจำวันที่คุณอยู่ๆมาแนะนำตัวกับผมได้ปะ
จำได้ครับ
ลองดิลองพูดดิ
สวัสดีครับพี่ดูผมเรียนรุ่นน้องพี่สวนกุหลาบรุ่นนี้อะไรเงี้ยครับ
สวนกุหลาบ ครับมีอะไรครับ
มีเรื่องจะปรึกษา
เกี่ยวกับอะไรครับ
เกี่ยวกับว่า ผมควรจะเลือกไปทางไหนดีเพราะตอนนี้โอกาสเข้ามาในชีวิตเยอะมากไปหมดเลย
แล้วเขาก็ถามเรื่องพิธีกรอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งโดยไม่เห็นแก่ว่าผมเหน็ดเหนื่อยหรือว่าผมมีอะไร
<laughs>
จะต้องไปทำหรือว่าอะไร
โอ้ยผมจำเรื่องได้หมดเลยนะ พี่ดูก็เลยบอกว่าเดี๋ยวขออ่านสคริปต์เสร็จเรียบร้อยเตรียมงานเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะหาเวลาคุยด้วย
<laughs> โอเค
ผ่านไป2 ชั่วโมงผมก็มาเคาะประตูห้องอีกที
ครับ
พี่ดูเสร็จยังครับ
ครับมันรออยู่ครับ
พี่ดู <laughs>
เดี๋ยวเราจะคุยเรื่องรายละเอียดกันว่าเป็นยังไง
ครับ
ย้อนกลับมาวันนี้ครับวันนี้คุณทำอะไรที่ไหนอย่างไร
ตอนนี้ก็เปิดบริษัทของตัวเองเป็น Production House นะครับชื่อว่า
ฮะ
Black Dot นะครับ
ครับ
ก็เป็นบริษัทที่ผลิตรายการทีวีหนึ่งในนั้นก็เป็นรายการชื่อว่า
ครับ
Perspective
วันนี้ก็คืองานหลักของคุณแหละ
ใช่ครับ
แล้วพ่อแม่ว่าไงไม่เป็นวิศวกรแล้วเหรอ
ตอนนี้เขาไม่ได้ว่าอะไรแล้วครับสมัยนั้นโดยเฉพาะคุณแม่ไม่ได้อยากให้ทำงานในวงการบันเทิง
อืม ครับ
เพราะว่าคุณแม่ มีความเชื่อว่าการทำงานในสาขาอาชีพนี้จะไม่ค่อยมั่นคงสักเท่าไหร่นักมันจะเหมือนประเดี๋ยวประดาว
ครับ อืม
ถ้าอยู่ในช่วงที่คนก็ชื่นชอบอยู่ก็อาจจะมีงาน
อืม
แล้วถ้าวันหนึ่งคนเขาเลิกชอบหรือว่าคนที่เขาเป็นผู้ว่าจ้างเราเขาเลิกจ้างเราล่ะ
อืม อืม
เราจะไปทำงานอะไรแต่ว่าโดย
แล้วคุณตอบโจทย์นี้ยังไง
ก็เลยต้องหาวิธีการที่จะสร้างงานเพื่อมาจ้างตัวเราเองให้เราได้ทำในอาชีพนี้ จริงๆครับ
ก็คือตอบโจทย์โดยการ
เปิดบริษัท
เปิดบริษัทของตัวเองจะได้ไม่มีใครเลิกจ้างเพราะเราจ้างตัวเอง
ใช่ ใช่
โอเคที่มาของ Perspective ครับ
จริงๆบนโลกใบนี้มีใครคิดเหมือนกันบ้างหรือเปล่า
อือฮึ
คนบนโลกใบนี้ไม่มีใครคิดเหมือนกัน 100% นะแล้วก็เลยคิดว่าเรานำเสนอเรื่องราวเหล่านี้ดีกว่าว่าการคิดต่างไม่ใช่สิ่งที่ผิด โดยเอาชีวิตของแขกรับเชิญแต่ละคนเนี่ยที่ประสบความสำเร็จในปัจจุบันนี้
อืม
บนพื้นฐานในอดีตที่เขาเคยคิดต่างจากคนอื่น
อืม
มานำเสนอว่าเนี่ยเพราะเขาคิดต่างอะไรบางอย่าง
ฮะ
ผ่านกาลเวลาที่เขาพยายามจะพิสูจน์จริงๆ บางคนเป็น10 ปี20 ปี30 ปี
ครับ
สิ่งที่เขาคิดที่เขาเชื่อเนี่ยมันก็ทำให้เกิดขึ้นจริงได้ เราก็เลยนำ
มีนัยยะซ่อนอยู่ไหมว่าทำไมเราไม่เป็นนั่งคุยแบบในนี้หรือแล้วเราจะออกไปอยู่ข้างนอกกัน
เพราะว่าโดยส่วนตัวเรารู้สึกว่าเวลาคุยแบบนี้นานๆเนี่ยนะครับ
ไม่นานเจาะใจไม่นานแป๊บเดียวเนี่ยเดี๋ยวจะเลิกแล้วเนี่ย
คน <laughs> คือเดี๋ยวพี่ฟังผมพูดไปนานๆน่ะเดี๋ยวพี่แบบมันจะเบื่อก็เลยคิดว่าถ้าเกิดเรานำเสนอผ่านการพูดคุยอะไรที่มันเป็นสาระเนี่ยเราใส่ความบันเทิงเข้าไปผ่านการท่องเที่ยวไปด้วย
ก็คือสาระไม่ต้องนำเสนอด้วยความคร่ำเคร่ง
เขาถึงเป็นเขา ครับ
สาระนำเสนอด้วยความสุขและเพลิดเพลินได้
ใช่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 
นี่คือสิ่งที่ซ่อนอยู่
ใช่ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราอยากให้คนเห็นพื้นที่จริงเห็นภาพจริงๆ เราอยากเห็น
มีวิธีการคุยวิธีการถามที่คุณคิดว่าเป็นสไตล์ของคุณอย่างไรบ้างครับ
ก็ตรงไปตรงมานะครับผมอยากรู้อะไรผมก็ถาม
อ่าฮะ
ประมาณนั้นเลยครับ
ประมาณนั้น
เป็นตัวตนไม่ได้มีอะไรที่เป็นแบบ
คือเอาความสัมพันธ์จริงสมมุติไปกับพี่ดูก็คือผมน้องพี่
เชิงแพทเทิร์น ใช่
แล้วน้องอยากถามอะไรน้องสงสัยอะไรก็คุยแบบนั้น
ใช่
สมมุติไปกับแขกคนนี้อายุน้อยกว่าคุณเป็นเพื่อนกัน
ใช่
คุณก็คุยแบบเพื่อนกับเพื่อน
ใช่ แต่ในทางกลับกันก็นึกถึงจินตนาการว่าคนที่กำลังฟังอยู่ที่บ้านเนี่ยอายุเท่าไหร่
ครับ ครับ
และเขายังไม่รู้เรื่องอะไร เราจะพยายามขุดคุยตรงนั้นเนี่ยมาให้เขาได้รู้
เพื่อให้เห็นภาพลองยกตัวอย่างสักแขกหนึ่งที่คุณรู้สึกว่าอันนี้น่าสนใจน่าเอามาเล่าสู่กันฟัง
คุณธันวาเจ้าของซินเนอรี่นะครับ
นะครับ ครับ
คุณธันวา
ซินเนอรี่รีสอร์ทราชบุรี
ใช่ครับ
อ่าฮะ
พี่ธันเนี่ยก็เป็นคนรักสันโดษ
ครับ
แต่วันที่มีของที่หลายๆคนอยากจะมีพอเขามีเขาก็กลายเป็นจุดสนใจไอ้ความสันโดษของเขาเนี่ยมันก็หายไป วันนั้นนะเขาเลยได้เรียนรู้ว่าการที่มีของที่มีค่าเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องครอบครองมันเราสามารถเชยชมของที่มีค่าโดยที่เราไม่ต้องเป็นเจ้าของได้ ยกตัวอย่างเช่นคุณชอบดูรถสปอร์ตบนท้องถนนมากเลยวันหนึ่งคุณฝันอยากจะมีเป็นของตัวเองบ้างพอคุณเอามาขับคุณไม่ได้เห็นรถสปอร์ตนะ เพราะคุณอยู่ในรถเขาเลยคิดได้ว่า ถ้าเขาชอบรถสปอร์ตเขาไม่จำเป็นต้องขับก็ได้เขาก็ดูรถสปอร์ต
ก็แปลว่าการครอบครองสิ่งใดก็ตามแม้ว่ามันจะมีค่ามหาศาลหรือไม่มีค่ามหาศาลก็ตาม ไม่ได้แปลว่าคือความสุขอย่างเดียวแต่เรามักจะคิดว่าถ้าฉันได้มีเสื้อตัวนั้นกางเกงตัวนี้รถคันนั้นบ้านหลังนี้ฉันจะมีความสุขอย่างเดียว
ใช่ครับ ครับ ครับ
ไม่ใช่
ครับ
การเรียนรู้เพื่อจะเป็นพิธีกรที่ดีในสไตล์ของเปอร์ เปอร์ได้เรียนรู้จากไหนอย่างไรมาบ้างในช่วงเวลาที่ผ่านมาครับ
โหจริงๆ น่าจะมีองค์ประกอบหลักๆอยู่3อย่างด้วยกันนะครับ
สามอย่างมา
1จากการดูทีวี
ครับ
ครับเราเห็นพิธีกรทุกท่าน
ครับ
ที่อยู่ในรายการทีวี
ครับ
พี่คนนั้นที่เป็นพิธีกรเขาทำยังไงให้บรรยากาศโดยรวมมันสนุก เราก็จดจำว่าเขามีวิธีการและมีความคิดแบบนี้เอามาปรับใช้กับตัวเรา 2จากการที่ได้มีโอกาส โชคดีที่ได้ทำงานกับพิธีกรที่มีความสามารถหลายๆท่านด้วยกันนะครับ
ครับ
เริ่มต้น ท่านแรกเลยก็น่าจะเป็นพี่ดูครับ
อันนี้เอาตามลำดับการเจอ
ใช่ลำดับตามการเจอเลย
การเจอ
ก็ผมมีความสงสัยในเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยโดยเฉพาะเรื่องของทั้งชีวิตและการทำงานเนี่ยก็มักจะโทรศัพท์มาปรึกษาพี่ดู
ครับ
แม้กระทั่งว่าผมต้องออกไปเลือกตั้งหรือไม่เลือกตั้งเนี่ยผมยังโทรมาถามพี่เลย
เออใช่
ใช่
นี่พูดแล้วถึงนึกขึ้นได้
ใช่
น้องเปิดโทรมาถามว่าพี่ครับ ผมควรจะออกไปเลือกตั้งไหมเอาไปสิเพราะอะไรต้องมีคำว่าเพราะอะไรด้วยนะเขาไม่ได้ต้องการคำตอบประเภทว่าคุณบอกมาเลยว่าจะให้ผมทำอะไรมันต้องมีว่าเพราะอะไรแล้วเดี๋ยวผมไปเลือกเอง
ครับ หลายๆเรื่องในเรื่องของชีวิตในการเลือกหลายๆอย่างก็จะได้จากพิธีกรที่ร่วมงาน
ครับ
มีอีกหลายๆท่านด้วยกันที่ เก่งๆทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นอาต้อยเศรษฐาหรือว่าพี่หนูแหม่มอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ สุริวิภา
สุริวิภานะครับซึ่งหลายๆท่านล้วนแล้วแต่เป็นพิธีกรที่มากความสามารถทั้งนั้นและผมเป็นเด็กน้อยๆคนหนึ่งที่โชคดีมีโอกาสที่ได้ไปร่วมงานด้วยก็เลยได้ประสบการณ์มา
ครับ พูดซะน่ารักเลย แต่ข้อดีก็คือว่า สมมติผมหนูแหม่มหรือพี่ต้อยเศรษฐาเนี่ย
ครับ ครับ
ก็เป็นผู้คนที่มีสไตล์แล้วก็วิธีการทำงานไม่เหมือนกันซะด้วย
ไม่เหมือนกัน
คนละแบบ
ใช่
3
3ก็คือแขกรับเชิญครับ
ครับ
ปฏิเสธไม่ได้ว่าบนการทำงานมาตลอด10กว่าปีที่ผ่านมาการที่ได้สัมภาษณ์แขกรับเชิญที่ทรงคุณวุฒิหลายๆท่านด้วยกันแล้วก็มากความสามารถเนี่ย การที่ได้ถามอะไรต่างๆจากเขาและได้ทัศนคติจากเขาไปเนี่ย
อืม
ถึงแม้ว่าเราเลิกงานแล้วเราจบไปนะครับ
ครับ
แล้วก็ไม่ได้อาจจะไม่ได้เอาไปปฏิบัติใช้ทันทีเนี่ยแต่มันซึมซับไปโดยที่ผมไม่รู้ตัว
ครับ อ่า
แล้วก็ไม่จำเป็นต้องเป็นบุคคลที่ มีฐานะหรือประสบความสำเร็จแต่เพียงอย่างเดียวนะครับแขกรับเชิญที่เป็นชาวบ้านธรรมดา
ครับไม่จำเป็นต้องรวยต้องยิ่งใหญ่คนธรรมดาเกษตรกร ผู้ใช้แรงงานก็ได้ความรู้จากเขาเหมือนกัน
ใช่
วันนี้คุณได้รับรางวัลซึ่งผมเชื่อว่ามันก็ถือว่าเป็นการการันตีในระดับหนึ่งว่ามีคนชื่นชมมีคนเห็นความสามารถนะฮะใน Entertain Award
ครับ
นะฮะ คุณให้คะแนนตัวคุณเองเท่าไหร่สมมติเต็ม10เงี้ย พิธีกรสุวิกรมคุณให้คะแนนเขาเท่าไหร่
คงให้ครึ่งครับคงให้ 5 เต็ม
5 เต็ม 10เองเหรอ
10ครับ
ทำไมคุณกดคะแนนเขาขนาดนั้นเขาเป็นคนอื่นเขาเห็นน่าจะคะแนนเยอะกว่านั้นนะ
เพราะว่าผมเป็นกรรมการคนหนึ่งที่รู้จักตัวตนของเขาอย่างแท้จริง คนจะเห็นเราเพียงแค่ภายนอก
ครับ
แล้วก็เป็นเฉพาะในด้านที่เรา
อยากให้เห็น
นำเสนออยากให้เห็นแต่ด้านที่เขาไม่เห็นเนี่ยเขาไม่รู้ด้านที่เราพยายามแก้ไขกับตัวเองอยู่เขาไม่รู้ แล้วบางทีเราก็ไม่กล้ามากพอที่จะเปิดเผยให้ฟังด้วยว่า เรากำลังแก้ไขเรื่องอะไรอยู่
ที่ถามอันนี้ฝากไปสู่ท่านผู้ชมครับไม่จำเป็นเฉพาะเปอร์หรือผมหรือพิธีกรหรือใครๆก็ตามท่านทำอาชีพใดๆก็ตามนะครับ ถามตัวเองแบบบริสุทธิ์ใจท่านจะรู้ว่า ฮะฉันมีอะไรต้องแก้บ้างและวันนี้ฉันได้แก้อะไรไปบ้าง
ใช่ ครับ
และพรุ่งนี้ฉันดีกว่าเดิมสักข้อหรือยัง
อืม
ในบรรดาสมมุติมี50ข้อ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ฝากท่านผู้ชมไว้
ครับ
อีกหมวกอีกใบในฐานะนอกจากการเป็นพิธีกรก็คือการเป็น เจ้าของบริษัทที่ดูแลลูกน้อง
ครับผม ครับผม
คุณทำสิ่งนี้ด้วยบรรยากาศอย่างไรด้วยความตั้งใจอย่างไรและได้ผลยังไงครับ
ยังถือว่าอ่อนหัดมากครับเพราะว่า ผมเพิ่ง ได้ ลองมาทำได้ยังไม่ถึง2ปีเต็มเลยนะครับแน่นอนว่าบทบาทของการเป็นพิธีกรกับการเป็นผู้บริหารหรือว่าเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยมันแตกต่างกัน
ครับ เคยเป็นลูกน้องบริษัทอื่นมาไหม
ไม่เคยเลย
ไม่มีเลย
ต้องมาเรียนรู้เอานะปัจจุบันนี้ต้องมาพยายามเข้าใจว่าคนที่เป็นลูกน้องเนี่ยเขาต้องการอะไร
ครับ
แล้วคนที่เป็นเจ้านายที่ดีเนี่ย ต้องเป็นแบบไหน
ควรจะเป็นยังไงแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นยังไงบ้างครับ
การเป็นพิธีกรเนี่ยอย่างมากทำงานก็คือดูสคริปต์ ย่อยสคริปต์เสร็จเรียบร้อยแล้วหรือว่าย่อยเรื่องราวที่สื่อสารแล้วเนี่ย เมื่อ จบการถ่ายทำในวันนี้เสร็จแล้วหน้าที่ของเรา
อืม ครับ
แต่ถ้าผมเป็นเจ้าของเนี่ยเสร็จแล้ว วันนี้ไม่ได้หมายความว่าเสร็จผมยังมีเรื่องอีกที่กังวลอีกหลายอย่างมากว่าธุรกิจของเราจะไปรอดไหมคุณภาพงานตรงนี้ดีแล้วหรือยังต้องปรับแก้อะไรเพิ่มบ้างหรือเปล่าเรื่องกำไรขาดทุนเข้ามาเกี่ยวข้องยังไง
ครับ อืม ครับ ครับ
เรื่องโอ้โหสารพัดที่ผมไม่เคยรู้ว่าโอ้กลายเป็นว่าพอทำธุรกิจแล้วต้องคิดตลอด 24 ชั่วโมงเหรอ
มีพนักงานกี่คนครับ
ตอนนี้ประมาณ 10 คนถ้าในแง่ในส่วนของไม่รวมทางฝั่ง Production ด้วยนะครับถ้ารวมตัดต่อหลายๆอย่างด้วยก็เกือบ
ครับ
40 ได้ครับ
เป็นไงสนุกไหมครับ
จะว่าสนุกก็ว่าสนุกครับ จะว่าเหนื่อยก็ว่าเหนื่อย
คุณทายว่าคุณจะเป็นเจ้านายแบบไหนครับ ในมุมมองของลูกน้อง
นะ ไม่รู้เหมือนกันครับคงเป็นเจ้านายที่ จู้จี้จุกจิก
ดุไหม
ไม่ดุใจดีผมใจดี
เสียงคุณเนี่ยไม่มีความมั่นใจถ้าผมเป็นตำรวจเนี่ยคุณมีพิรุธคุณรู้ไหม
<laughs>
<laughs> ขี้บ่นไหม
ก็มีอะไรที่ยังบกพร่องอยู่ก็ เรียกมาให้ปรับแก้ตลอดครับ
ใช่แล้วล่ะ
เพื่อให้เกิดการพัฒนา
เอางี้เราจะพาไปดูบรรยากาศการทำงานของน้องเปอร์กับทีมงานของคุณเอง
<laughs>
ว่าเป็นอะไรอย่างไร
ครับ
นะครับเรามีพิธีกรภาคสนามของเราน้องโจอี้นะครับคุณชัยยุทธกิติชัยวัฒน์
ครับ
ของเจาะใจเรา
ครับ
ไปกับเปอร์เลย
ครับ
ไปชมกันครับ
ครับ
สวัสดีครับพี่ดูสัญญานะครับและคุณผู้ชมทางบ้านวันนี้อยู่กับผมโจอี้นะครับเรามาอยู่กันที่จังหวัดอุทัยธานีนะครับที่นี่คือเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งวันนี้เราจะมาตามติดใน1วันของเบื้องหลังการถ่ายทำ Perspective กับพี่เปอร์สุวิกรมกันนะครับ สวัสดีครับนี่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับโจอี้
อยู่กับพี่เปอร์ครับพี่เป็นไงบ้างครับวันนี้ผมมาติดตามการทำงานของพี่เปอร์ใน1วันเดี๋ยวพี่เปอร์จะทำอะไรต่อไปครับ
เออ ครับ พี่ต้องบอกก่อนว่าโจอี้อาจจะเหนื่อยหน่อยนะถ้าอยู่ถึง1วันเต็มๆเนี่ย
ครับ ผมเห็นการทำงานพี่เปอร์แล้วโหเดินไม่หยุดเลยพี่เปอร์
เราก็คุยกับพี่เขาให้ได้มากที่สุด
ครับ ครับ
แล้วก็อะไรที่มันเป็นประโยชน์มากที่สุดเราก็จะตัดไปออกอากาศใช่ไหมครับ
เราก็จะเลือกในส่วนที่น่าสนใจที่สุด
ใช่
และในลำดับต่อไปเนี่ยเดี๋ยวพี่เปอร์จะทำอะไรต่อครับ
ในลำดับต่อไปนี้ต้องถามน้องครีเอทีฟนี่น้องบีน้องบี
น้องครีเอทีฟ เดี๋ยวเชิญคุณบีหน่อยดีกว่าครับ
บีนี่เป็นผู้เชี่ยวชาญที่ดูแล
นี่
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวไปไหนต่อ
คนนี้
เดี๋ยวตอนนี้เราถ่ายจุดนี้เสร็จแล้วเราจะไปอาคารมรดกโลกกันค่ะ ตรงนั้นมันเป็นห้องมีห้องเก็บข้อมูลด้วย ว่าพื้นที่ทั้งหมดมันมีเท่าไหร่นู่นนี่นั่นเราจะได้เห็นภาพรวมของห้วยขาแข้งทั้งหมด
อืม อืม
ที่นั่น และอีกอย่างหนึ่งตรงนั้นเนี่ยเราจะได้รู้ว่าทำไมเราจะต้องรักษามันไว้ทำไมต้องเป็นมรดกโลก
อ๋อ
อ่า
อืม
คือจริงๆวันนี้เรามาตามคุณวิรยา
ครับ
คุณวิริยาเป็น
ใช่
หัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าที่ห้วย
อืม
อืม
ขาแข้ง
อืม
ค่ะ
ในปัจจุบันนี้นะครับซึ่ง
ครับ
อือฮึ
เป็นผู้หญิงคนแรก
ใช่
คนแรกเลยตั้งแต่เคยมีมา
ใช่
ใช่
ครับ ในตอนนี้นะครับก็กำลังดูแผนที่ในประเทศไทยเรื่องราวของป่าไม้ครับ
ครับ
เป็นไงบ้างครับพี่เปอร์ช่วงเช้าที่ผ่านมา
ยังไม่ได้ทานข้าวเลยครับเพราะว่ามาคุยกับโจอี้เนี่ยครับ <laughs> ก็ถ่ายทำไปได้บางส่วนนะครับแต่ว่ายังเหลืออีกเยอะเพราะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในเรื่องของการที่เราจะทำให้คนได้เห็น
<laughs> โอ้โหเพราะผม อืม
perspective
ครับ
ของคนที่เป็นแขกรับเชิญจริงๆเนี่ย
อืม
ก็คือในเรื่องของการที่มีโอกาสได้สนทนาแล้วก็สะท้อนมุมมองของเขาเพราะฉะนั้นผ่านไปเพียงแค่เที่ยงวันเป็นเพียงแค่เริ่มต้นเท่านั้นเองครับยังไม่มีอะไรมากเลยครับ
อืม เออ การทำงานกับเด็กรุ่นใหม่กับในฐานะทั้งพิธีกรแล้วก็ตัวเจ้าของรายการด้วยรู้สึกยังไงบ้างครับ
น้องๆทีมงานที่ทำงานกับผมทุกคนเนี่ยจะเห็นได้ว่าแต่ละคนนั้นขยันมากนะครับ
ครับ ใช่
ถือว่าผมโชคดีที่ได้น้องๆทีมงานเหล่านี้
อืม
พี่ๆทีมงานหลายๆคนเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการทำงาน
อืม อืม
นะครับ
แล้ววันนี้ก็ถือว่าผมก็โชคดีด้วยเหมือนกันที่ได้มาเรียนรู้การทำงานของพี่เปอร์แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราให้พี่เปอร์ไปพักทานข้าวกันดีกว่า
ครับ ครับ ครับ
แล้วเดี๋ยวเราจะไปตามต่อในช่วงบ่าย
ครับ
คุณผู้ชมครับต้องบอกว่าตอนนี้รู้สึกอบอุ่นมากๆเลยนะครับเพราะว่าเราอยู่กับทีมงานพี่น้องของรายการ Perspective ครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะเรามาเมาพี่เปอร์ดีกว่า
อืม
เวลาการทำงานพี่เปอร์ซีเรียสจริงจังดุขนาดไหน
เออถ้าจะเห็น
ตะกี้ทำไมต้องถอนหายใจด้วยโอ้โห
<laughs> พี่เปอร์เขาเป็นคนที่มีความจริงจังในการทำงานมากค่ะก็คือว่าถ้ารู้จักเขาภายนอกนี่คือดูแบบว่า
อืม ดู friendly ดูตลก
friendly ตลกเอ้ยเป็นไงนู่นนี่แต่เวลาทำงานคือแบบโคตรจริงจัง
อ๋อ
แล้วที่เวลาที่เราทำงานเราต้องใช้พลังเยอะมากเพื่อได้ต่อสู้เขาบางที
อืม ต่อสู้เลยเหรอ
ใช่ เพราะว่าบางทีประเด็นที่เราอยากได้ เราบอกเขาไปแล้วเขาก็บอกเขาก็จะคิดอีกทีนึงว่าเขาจะถามไหม
อืม เขาก็มีความเห็นของเขา
เขาจะมีความเห็นของเขาแล้วทุกอย่างที่ทำงานมันคือการแชร์ค่ะ
อืม
สุดท้ายแล้วมันก็คือสิ่งที่ดีที่สุด เพื่อคนดูแค่นั้นเอง
อืม เราเป็นตากล้องใช่ไหมครับเวลาถ่ายพี่เปอร์เนี่ยเรามีการ บีฟยังไงบ้าง
ก็มีแบบ จากจุด A ไปจุด B อะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
ก็ปกติธรรมดา
แล้วมีบ้างไหมว่าพี่เปอร์บอกว่าเฮ้ยไม่ชอบอะอยากเอาตรงนี้มากกว่าตรงนี้ไม่สวยหรือว่าแบบมีบางทีความคิดเห็นไม่ตรงกัน
เราก็อธิบายให้เขาบางทีแต่เขาอยากได้จริงๆก็เอาให้เขา
อืม แล้ว อ๋อต้องตามใจเขา
แต่ขอของเราด้วยบางที
อ๋อแล้วก็มาคนละครึ่งทาง
ครับ อืม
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 พี่ก็ดูอึดอัดเหมือนกันนะพี่ไม่เป็นไรนะพี่
ไม่
เป็นเด็กฝึกงานที่นี่
ครับ
เราต้องทำอะไรบ้าง
ก็ช่วยหลายอย่างครับผมก็ทั้งประสานงานทั้งอะไรด้วยครับ
โอ้ เรียกว่าทุกอย่างทุกอย่างเลยว่าได้
ครับผม ประมาณนั้นใช่ครับ
มีอะไรบ้างที่เราเนี่ยไม่เคยรู้จากมหาลัยแต่ว่าเราได้มารับที่กองนี่เนี่ยแหละ
บางทีเขาก็ให้เราช่วยติดต่อประสานงานไปยังสถานที่ที่จะไปอะไร
อืม
ครับ
พี่นี่ถือว่าเป็นพี่ใหญ่สุดในกองนี้เลยไหมครับ
อ๋อผม18เองอะครับ
อ๋อ
<laughs> ก็ช่วยกันหมด
ประทับใจอะไรในตัวพี่เปอร์ในตัวหัวหน้าคนเนี้ย
โอ้ยหล่อมากเลยผมก็แอบชอบมานานแล้วนะ
เดี๋ยว
อ๋อครับก็ดีครับเป็นคนตั้งใจทำงานดีอะครับ
อืม
ครับ
อืมสุดท้ายนี้
ใจมากเลย
ถ้าอยากจะบอกอะไรพี่เปอร์
สิ่งที่เขาทำดีอยู่แล้วก็ให้เขาทำต่อไปแล้วเราก็จะเป็นคน support เขาต่อไปประมาณนี้ค่ะ
ตบมือครับทุกคนตบมือ คุณผู้ชมตอนนี้ก็ประมาณ บ่ายโมงครึ่ง ด้านหลังของเรานะครับตอนนี้พี่เปอร์ก็กำลังนั่งทอกับแขกรับเชิญส่วนด้านนี้เนี่ยน่าจะเป็นเนื้อหาที่สำคัญที่สุดของตัวรายการเลยก็ว่าได้ครับ เดี๋ยวเราจะทำอะไรกันต่อครับ
สิ่งหนึ่งที่เป็นเสน่ห์ของ Perspective นอกจากเรื่องของการได้หาแรงบันดาลใจมาสู่คุณผู้ชมแล้วคือเราพาไปท่องเที่ยวตลอดเวลา
ครับ อืม อ๋อ
เราก็จะเข้าไปในป่า
ได้ยินแว่วๆว่า14กิโลเลยครับ
ใช่ครับ
โห
แล้วเป็นทางแบบวิบากเข้าไป
อือหือ
เดี๋ยวจะได้ดูผมก็ยังไม่รู้ว่าเป็นยังไง
ได้ลุยนะอ่ะ
นะครับครับ
ไปกันเลยดีกว่าครับ เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้เราเข้ามาถึงกลางป่าของห้วยขาแข้งกันแล้วนะครับโอ้ถ้าได้ฟังกันดีๆเนี่ยเราจะได้ยินเสียงธรรมชาติเสียงนกร้องเดี๋ยวไปตามดูพี่เปอร์ดีกว่า แล้วในตอนนี้นะครับเขาก็เพิ่ง จัดหมู่นะครับที่จะเดินป่าแล้วก็เตรียมการมีการใส่ที่กันนะครับสีขาวๆที่เห็นก็คือเอาไว้กันทากกันปลิงเวลา ที่จะเข้ามาดูดเลือดส่วนผมเนี่ยไม่มี ก็ เนื้อหนังล้วนๆฮะ นี่นะครับเราก็เดินมาได้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงเห็นจะได้นะครับเราก็ปล่อยให้พี่เปอร์ เข้าไปในป่าข้างในเป็นป่าลึกเลยก็ว่าได้อาจจะมีเสือโคร่งอยู่ข้างในนะครับ เราแล้วก็ทีมงานก็เลยมานั่งวักน้ำเล่นแบบนี้ หลังจากที่เรารอมา1ชั่วโมงเต็มนะครับทีมงานก็จะเริ่มค่อยๆทยอยออกมาเป็นยังไงบ้างครับพี่เปอร์วันนี้ออกมาจากการเดินป่าเมื่อกี้
คันมากโดนหญ้าโดนอะไรโดนหนามอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าก็สนุกดีครับ
อืม อืม ครับ
แล้วทำไมเมื่อกี้โจอี้ไม่เข้าไปด้วยอ่ะ
ตะกี้เขาบอกว่าเฮ้ยน้องไม่ต้องเข้าไปหรอกเดี๋ยวโดนปลิงไงก็ทางมันโคตรโอ้โหซับซ้อนแล้วทีมงานผมเยอะ
โดนขู่ข้างในมันไม่มี
ตะกี้ได้ยินแว่วๆว่าพี่บอกว่าเห็นมีรอยเท้าเสือด้วย
เนี่ยที่ถ่ายมาด้วย
โอ้โหมีกัน
เนี่ยต้องไปปรับแสงอีกทีเนี่ยเพราะแดดมันลงพอดีแล้วขี้ช้างเต็มเลยครับ
อืม ครับ ขี่ช้างเต็มเลย
เต็มป่าเลยมีแต่ขี้ช้าง
วันนี้เนี่ยก็ติดตามพี่เปอร์มาตั้งแต่ช่วงเช้านะครับพี่เปอร์ก็ออกรถจากกรุงเทพมาตั้งแต่ช่วงประมาณตี 2ก็จะได้เห็นการทำงานทั้งหมดวันนี้ต้องบอกว่าขอบคุณมากจริงที่ให้ผมได้มาตามติดชีวิตพี่เปอร์1 วัน
อ๋อต้องขอบคุณน้องอุตส่าห์มาตามแหมลำบากนะ
โอ้ยไม่ลำบากหรือว่าได้เรียนรู้แล้วกันจากการทำงานของคนทำงานจริงๆแล้วก็ได้เห็นการทำงานของเด็กทุกคนแล้วก็ทีมงานทุกคนที่กระตือรือร้นกันมากวันนี้ต้องขอบคุณพี่เปอร์มากๆเลยนะครับ
ครับครับโอเคครับด้วยความยินดีครับ
ก็เป็นอีกองค์กรหนึ่งเป็นอีกการทำงานอีกแบบหนึ่งในฐานะที่คุณเป็นพิธีกรถ้าคุณลองประเมินภาพรวมว่าทำไมอะไรจะทำให้เราพัฒนาขึ้นมาเป็นจนเป็นเจ้าของรายการแบบนี้ได้เพื่อที่น้องๆหลายๆคนที่จะก้าวตามหลังคุณมาลองเรียบเรียงหลักสูตรอันนี้ให้เขาหน่อยครับ
อย่างแรกคือผมมีความชัดเจนที่ผมตรวจสอบตัวเอง
ครับ
ตั้งแต่ช่วงเวลาในวัยเด็กว่า ผมต้องการอะไรในชีวิตนะครับ
อืม
ผมโตมาในครอบครัวที่คุณพ่อคุณแม่เป็นข้าราชการ
อืม
แล้วก็วันหนึ่งมีโอกาสได้ไปเรียนซัมเมอร์ที่ต่างประเทศ
ครับ
เผอิญว่าคุณลุงเนี่ยนะครับ เปิดร้านอาหารอยู่ที่สหรัฐอเมริกาผมจำได้เลยว่า วินาทีที่ลงจากเครื่องบินมาเนี่ย ผมก็ไม่ทราบมาก่อนว่ามี นายพลอีกท่านหนึ่งลง flight เดียวกันแล้วคุณลุงต้องมารับทั้งผมแล้วก็นายพลคนนั้นคุณลุงก็พาไปทานร้านอาหาร ไทยของคุณลุง
อืม
บทสนทนาที่เขาคุยกันเนี่ย มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจที่เราไม่เคยได้ยินมาก่อนอย่างเช่น เมื่อประมาณสัก 13-14 ปีที่แล้วเนี่ยเขาคุยกันว่า ประเทศจีนน่าสนใจมากเลยนะเนี่ยตอนนี้กำลังผลิตทุกอย่างจะย้ายไปที่ประเทศจีนทั้งหมดเลย แล้วจะเป็นประเทศที่น่าจับตามองเป็นอย่างมากในเรื่องของการทำธุรกิจ สิ่งนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย เราโชคดีจังเลยที่เรานั่งอยู่เก้าอี้ตรงเนี้ย
อืม
ที่ได้ฟัง บุคคลสองท่านนี้ได้คุยกัน แล้วจะทำยังไงล่ะในอนาคตที่จะมีโอกาสได้ไปอยู่ใกล้ๆคนเก่งๆอีกหลายๆด้านเพื่อที่จะได้ความรู้หลายๆอย่างเข้ามาอยู่ในตัวเรา
โอเคนี่คือความชัดเจนของคุณ
ครับ
ตั้งแต่เด็ก
ครับ
ว่าอยากเป็นอย่างนี้งี้แล้วต้องเป็นอย่างนั้นต่อไปครับ
การที่ได้ชอบทำอาชีพพิธีกรเพราะว่าอาชีพพิธีกรทำให้ผมมีโอกาสได้เรียนรู้ในสิ่งที่หลากหลายมากผมเจอพี่ดู
ครับ
หรือเจอคนที่เขาพร้อมจะให้ความรู้ผมเนี่ยผมจะวิ่งเข้าหาเสมอ เพราะผมรู้ว่าผมอยากจะเอาสิ่งเหล่านั้นมาใส่ตัวผมผมไม่รู้ว่าโอกาสมันหยิบยื่นมาในชีวิตเยอะมากเกินไปเยอะมากกว่าคนอื่นจะได้รับอะครับได้ไปเจอคนเก่งๆแขกรับเชิญในรายการ The Idol ในเจาะใจแล้วเรามีโอกาสได้สัมภาษณ์มีโอกาสได้พูดคุยมีโอกาสได้รู้จักมีโอกาสได้เรียนรู้และเอามาใช้ในการปรับปรุงตัวของเรา
วิธีการเมื่อได้รับโอกาสคุณเลือกงานแบบไหนยังไงครับ
อย่างหนึ่งที่ ใช้มาโดยตลอดแล้วก็ใช้บอกคนอื่นมาโดยตลอดและสิ่งนี้ได้มาจากพี่ดู ก็คือในวันที่ผมสับสนเหลือเกินว่าผมควรจะเลือกทางไหนดี พี่ดูสอนผมในวันนั้นว่ากลับไปถามตัวเองดูให้ดีก่อนว่า คุณมีทักษะอะไรที่ มีความสามารถมากพอที่จะได้รับโอกาสเหล่านั้นแล้วหรือยัง หากคุณทำตัวเองให้มันมีความสามารถมากพอเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยเมื่อโอกาสมาถึงคุณก็จะไปกับโอกาสนั้นได้อยู่ดี
ผมพูดดีอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่
ทำไม่ได้คำถามสุดท้ายเลยครับมีน้องๆหลายๆคนชื่นชอบคุณมองคุณเป็นไอดอลเห็นความสำเร็จของคุณเห็นงานของคุณด้วยความรู้สึกดี
ครับ ครับ ครับ
คุณอยากจะบอกอะไรน้องๆเหล่านั้นบ้างครับ
ผมรู้สึกว่าจริงๆแล้วชีวิตของผมที่คนอื่นไม่รู้เนี่ยมันมีด้านไม่ดีเยอะแยะมากมายเลยอะ
ครับ
ใช้ตัวคุณเองเป็น ตัวกรองดูก่อนว่าไอ้สิ่งที่ผมทำนั้นมันดีแล้วหรือยังถ้ามันยังไม่ดีก็ไม่จำเป็นจะต้องเอาไปปฏิบัติตามนะครับ
ก็คือไอดอลทุกคนก็เป็นมนุษย์ปุถุชนเพราะฉะนั้นจงชื่นชอบเขาแบบมีสติ
ใช่คือผมมีอันนึงที่ผม สำรวจตัวเองผมไม่ยอมแพ้
อันนี้เป็นข้อดี
แล้วผมก็จะต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าสิ่งนี้ มันเกิดขึ้นได้จริงๆแล้วก็เชื่อมันถึงขั้นกับ ต้องพิสูจน์ไปจนกว่าจะพบว่ามันทำไม่ได้จริงๆแล้วส่วนใหญ่ผมก็ให้ ระยะเวลาในการพิสูจน์เนี่ยไม่จำกัดด้วยไม่ได้หมายความว่าต้องทำให้เกิดขึ้นภายใน2ปีผมดันตั้งโจทย์ว่าหลายๆอย่างที่ผมเชื่อเนี่ยผมให้จนถึงวันสุดท้ายของชีวิตเลยนะ
ครับ
ว่าถ้ามันจะไม่เกิดขึ้นจริงก็ขอให้ผมตายไปแล้วตายไปกับพร้อมกับคำว่ามันทำไม่ได้ว่ะอะไรแบบนี้ครับเพราะฉะนั้นหลายๆอย่างผมก็เลยกัดไม่ปล่อยแล้วก็วิ่งไปจนกว่าจะถึงจุดหมายที่เราต้องการ
สิ่งที่คุณพูดทั้งหมดตรงกับประโยคนึงที่เขาพูดกันครับถ้าหากคุณอยู่ในการแข่งขันต่อให้เพลี่ยงพล้ำคะแนนตามเท่าไหร่ก็ตามคุณทำให้การแข่งขันมันยังไม่จบ มันก็ยังไม่แพ้ครับ
ครับ
วันนี้อยากจะให้ท่านผู้ชมโดยเฉพาะท่านผู้ชมที่น้องๆที่ชื่นชอบพี่เปอร์เอามุมมองแบบพี่เปอร์ว่าเวลาเราอยากจะถีบตัวเองจากตรงนี้ไปตรงนั้นเนี่ยจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งเนี่ยการเดินทางตรงนั้นเขาใช้อะไรบ้างเพื่อให้เขาไปถึงตรงนั้นได้เอาตรงนั้นไปใช้แล้วผมเชื่อว่าน่าจะเป็นอีกวิธีคิดเป็นอีกกำลังใจแล้วก็เป็นอีกแรงบันดาลใจหนึ่งวันนี้ขอบคุณน้องเปอร์มากครับสุวิกรมอมรนันท์ของเราครับขอบพระคุณคร
ขอบคุณครั
บั
บขอบคุณครับ
ฝากเรื่องดีๆจากน้องเปอร์ไว้นะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ ช่วงหน้ามาพบกับคอลัมนิสต์ของเจาะใจครับพักสักครู่เดียวครับ